เมาส์ชำก่อนทุกคน เราอะไปซื้อของที่จีนใช่ไหมที่ห้าง ปรากฏว่าตอนแรกเราจะจ่ายแบบสองแบบอะก็คือจ่ายผ่านทรูกับจ่ายผ่านกสิกร ผ่านแอปกสิกรเนี่ยนะ เพื่อจะลอง test ระบบแล้วก็จะเอาไว้ทำรีวิว ปรากฏว่าน้องพนักงานอะของร้าน Converse อะเขารูดอันเดียวเลยก็คือของกสิกร และคราวนี้เขาก็เลยบอกอู้เขาตกใจเพราะว่าเราอะบอกเป็นสองอันใช่ไหม เขาก็เลยจะยกเลิกบิลให้เรา แต่ปรากฏยกเลิกแล้วมันไม่ได้ เออ มันไม่ได้ เขาก็เลยบอกเออ sorry นะ sorry นะ เราก็บอกอ่ะไม่เป็นไร งั้นก็จ่ายอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เราก็กลับมาก็ไม่ได้สนใจอะไร พอกลับมาถึงโรงแรม พีคมาก เราไปเห็นรายการรายการในแบบแอปอ่ะ มันมีจ่ายออกแล้วมันมีคืนเข้าอ่ะทุกคน แล้วตอนนี้มันเวลาสามทุ่มแล้วอ่ะ คือแบบ โอ๊ยจะทำยังไงดีเนี่ย ไม่รู้ห้างปิดหรือยัง เดี๋ยวจะลองคุยกับไกด์นะคะ ว่าแบบว่าเขาอ่ะจะช่วยเราได้ยังไง ตอนนี้เขาให้เราขึ้นมาหาใบเสร็จที่ที่ห้อง นี่เรากลับมาที่ห้องนะคะ เพื่อที่จะดูใบเสร็จว่าแบบใบเสร็จยังมีไหม เพราะว่าเราคิดว่าเราทิ้งขยะแล้วเราทิ้งจริง ๆ แต่โชคดีมากเลยเนี่ย ใบเสร็จยังอยู่ เนี่ย เดี๋ยวเอาลงไปให้ไกด์ดูค่ะว่าแบบจะทำยังไงได้บ้าง คือไม่อยากให้เขาโดนหักเงินไงนะคะ เพราะว่ายอดก็พันกว่าบาทอยู่นะคะ สงสารน้องพนักงาน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าไกด์จะช่วยเราได้ไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อันนี้ไกด์ของเรานะคะ สุพรรณน่ารักมากเลย เดี๋ยวสุพรรณจะดิวให้เนาะกับร้านนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาโดนหักเงินเนาะสุพรรณเนาะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สุพรรณกำลังโทรหาร้านให้นะคะ สู้ๆสงสารน้องปิดบิลไม่ได้แน่เลยวันนี้เงินน้องหายแน่นอน อันนี้จะเป็น
ไม่มีเบอร์โทร
ไม่มีเบอร์โทรร้านอีก ตายแล้วปัญหาใหญ่แล้วค่ะทุกคน สุพรรณสุพรรณบอกว่าไม่มีเบอร์โทร ตายละ ตายแล้วเราจะได้ไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถาม
ตอนนี้ ตอนนี้ใช้ไกด์สองคนเลยนะคะ ช่วย อันนี้เป็นไกด์ของเราไกด์สาวสองคนกำลังช่วยกันอยู่นะ เฮ้ย ขอให้ติดต่อได้ นี่ฝั่งนี้ อันนี้กำลังโทรไป Converse Converse ของอ่าห้างที่เราไปซื้อของนะคะ
这家店把钱还给给他们，所以说我找不到这家店的电话，看你们这边有没有。
นี่ตอนนี้เขากำลังแจ้งให้อยู่ ตัดบิลไปแล้ว แล้วเขาจะยกเลิกบิลให้ เพราะว่าเราอ่ะจะลองจ่ายผ่านแอปสองแอป แต่ว่าเขาอ่ะรูดไปแอปเดียวทั้งหมดเลย เขาก็เลยเหมือนแบบจะยกเลิกให้แล้วจะทำให้ใหม่ ปรากฏว่ามันเขาบอกว่ามันยกเลิกไม่ได้ เราก็เลยบอกเอองั้นไม่เป็นไร เอาอันนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าแบบ เออตัด ก็เลยก็เลยมันคืนยอดมาน่ะ มันวอยไปแล้วอะเงินเราไม่ตัดอะเออ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้นะคะ ไก่น่ารักน่ารักของเราสามคนน่ารักมาก
เย
น่ารักมาก ชื่อชื่ออะไรบ้างนะคะ
้ ชื่อน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
สุพรรณค่ะ
สุพรรณค่ะลักกี้
ลักกี้ค่ะขอให้ลูกค้าเฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
เย้น้ำตาลสุพรรณลักกี้ โอ้ยขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงดีนะทุกอย่างราบรื่นดี
ไก่น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะ
ใช
นะ
ใค่รจะมาเที่ยวจีนนะบอกเลยสามคนเนี้ย request เลย
ค่ะ ยินดีต้อนรับมาเที่ยวจีนบ่อยๆนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>